เสี่ยลงคลิปแต่ละรอบคนไลค์แม่งแบบโหกระจุดกระจายไม่ถูกใจอะไรเลยไม่เคยถูกใจไม่เคยเข้าตาใครเลยใช่ดิมันไม่ใช่เสี่ยแล้วมันทำไม่ได้ใช่ไหมรีวิวไม่ได้ขายไม่ออกใช่ไหมรถตัดสดเนี่ย ไม่อยากจะขายราคานี้หรอกนะแต่ว่าก็ต้องตัดหน้าเสี่ยหน่อยอะเสี่ยออกเยอะไปแล้วรถอะ95,000 บาท โอ้ เป็นไงดีครับเจอกันอีกแล้วไม่เข้าใจจริงๆเสี่ยลงคลิปแต่ละรอบคนไลค์แม่งแบบโหกระจุดกระจายที่หายไฟไหม้ผมเอารถใหม่ๆมาขายไม่สนใจผมเลยสักคนไม่มี ไม่สนใจไม่สนใจไม่พอไม่กดไลค์ให้กูด้วยไม่ถูกใจอะไรเลยไม่เคยถูกใจไม่เคยเข้าตาใครเลยใช่ดิมันไม่ใช่เสี่ยแล้วมันทำไม่ได้ใช่ไหมรีวิวไม่ได้ขายไม่ออกใช่ไหมรถตัดสดเนี่ยเดี๋ยวเจ๋งจัดให้มาเดี๋ยวผมก็ขายได้เหมือนกันเลยเสี่ยโธ่เปิดราคามาอย่างนั้นใครก็ขายได้ผมก็ขายได้เดี๋ยวผมลงคันนี้ไปนาทีชั่วโมงเดียวออกคอยดูดูเอ้ยนี่ มิตซูบิชิมิราจปี56เครื่องยนต์ 1.2 GLX ดู อ้าวอยู่ไหนล่ะ ห้องเครื่องใหม่กริบ ไฟตาเหลืองนิดหน่อยเดี๋ยวไปเก็บงานเอา ข้างหน้าก็แตกนิดนึงโอเคได้อยู่ไฟเลี้ยว เกือบหลุดแล้วโอเค ดูข้างในได้เป็นตัวไฟฟ้านะครับผมคันนี้สุดจริงฟิล์ม ก็อย่างน้อยก็ยังมีกันแดดอยู่นิดนึงลองนิดนึงไม่เป็นไรไปทำมาใหม่ด้านหลังนะฮะกว้างขวางเหมือนเดิม สีโอเคเลยเก็บอีกไม่นิดเดียวเป็นไง โชคตายด้วยอุ้ยเกือบโดนหัวมีอะไรให้อีกไหมเนี่ยยางอะไรมี สีข้างหลัง แตกแตกแตกแต่ก็อยากขาย เป็นไง น็อตอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห โอเคน็อตเกินกิ๊บเกินมันต้องมีบ้างแหละไหนดูเลขไมล์ดิเบาะขาดนิดหน่อย เป็นร่องรอยของการใช้งาน เดี๋ยวจะหาว่ามันสตาร์ทไม่ติดหรือยังไงหรืออะไรมาขายเนี่ยอ้าวเปิด ทีเดียว เป็นไง สุดจริงนะครับผมแอร์เย็นเพลงมีไหม แอร์เย็นเพลงเพราะ มาฟังราคากันคันนี้จริงๆก็ ไม่อยากจะขายราคานี้หรอกนะแต่ว่า ก็ต้องตัดหน้าเสี่ยหน่อยอะเสี่ยออกเยอะไปแล้วรถอะผมจะขายบ้างแล้วกันคันนี้ผมจัดให้ครับเจ๋งจัดให้ไปที่ราคา 95,000 บาทตัดสดนะตามสภาพที่เหลือลูกค้าไปจัดการเอาเอง มาหาผม ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมสำหรับพ่อค้านะครับผมหรืออยากได้สภาพแบบนี้ไปหรือเป็นช่างเป็นอะไรเราไปเก็บงานเองจัดไปครับ 95,000 มาเอาไปครับเจ๋งจัดให้ฮะ
โอ้จะมาซื้อสภาพนี้ไปทำขายต่อนี่ได้กำไรแน่นอนใช่ไหมพี่
สบายพี่บอกเลยว่าสบายครับเวิร์น เนี่ยดูดิเก็บโอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วเครื่องเนี่ยสบายเหลือได้ไปเก็บสีรอบคันก็โอเคนะฮะคันนี้สนใจที่รีบติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะฮะช้าหมดอดนะครับพี่จริงพี่ไม่รีบไม่จองนะไปก่อนนะผมบอกเลยนะชั่วโมงเดียว 95,000 พี่ราคานี้ มาจัดไปจัดให้ผมหน่อยให้เสี่ยเขาดูว่าผมก็ทำได้โถขายรถตัดสดมันจะไปยากตรงไหนวะ 95,000 มา